แต่ความเหลื่อมล้ำที่เห็นได้ง่ายที่สุดคือในทุกช่วงฤดูร้อนของปีที่คลื่นความร้อนแผ่ปกคลุมปารีสแต่ปีนี้ร้อนกว่าปกติหลายพื้นที่อุณหภูมิอาจสูงเกิน 40 องศาเซลเซียสด้วยซ้ำไปเหล่าคนไร้บ้านแทบทนไม่ไหว ท่ามกลางอุณหภูมิที่พุ่งสูงเจ้าหน้าที่กาชาดฝรั่งเศสกำลังลงพื้นที่ย่านชานกรุงปารีสและพวกเขาจะทำงานต่อเนื่องไปจนถึงตีสอง จากคนไร้บ้านราว 200 คนที่ทีมอาสาสมัครติดตามอย่างสม่ำเสมอมีถึง 35 คนที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มความเสี่ยงสูงทีมภาคสนามจึงต้องเฝ้าระวังใกล้ชิด พวกเขาไม่เพียงแจกจ่ายน้ำดื่มกาแฟและซุปเพื่อบรรเทาความหิวและดับกระหายแต่ยังคอยตรวจสอบสัญญาณอันตรายที่เกี่ยวข้องกับคลื่นความร้อนซึ่งอาจคุกคามชีวิตได้โดยตรง
Là, on lui a donné une casquette, vu les températures, on lui a donné de l'eau fraîche, on lui a fait un café, parce qu'il a voulu, un café sans sucre. Puis on lui a donné un colis alimentaire, histoire de du jus, histoire de se dépanner pour demain matin, des trucs comme ça, voilà. Avec des caleçons, du change, chaussettes, caleçons.
คลื่นความร้อนสามารถทำให้เกิดอาการป่วยได้และเลวร้ายที่สุดถึงขั้นเสียชีวิตและกลุ่มความยากจนคนไร้บ้านคือกลุ่มที่เปราะบางที่สุดและวิธีคลายร้อนของพวกเขาก็ไม่ได้มีให้เลือกมากนัก
Vous restez là, vous faites quoi, vous?
Non, je fais pas grand-chose.
Et vous?
Il fait trop chaud.
Et pour vous rafraîchir, qu'est-ce que vous arrivez à faire?
Non, de l'eau, je bois de l'eau.